เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ผู้ใช้เฟซบุ๊ก Patklear หรือสาวแพทย์นักร้องสาวชื่อดัง ออกมาโพสต์ข้อความหลังตนเองไปเล่นคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งที่มีผู้ชมกว่า หนึ่งพัน คน แต่กลับโดนรมด้วยควันบุหรี่อดสงสารผู้ชมรายอื่นๆ ที่ต้องมานั่งสูดควันพิษเข้าปอด ทั้งนี้เจ้าตัวได้ระบุข้อความว่า วง Klear ไปโดนรมควันบุหรี่หนักมาก พร้อมคนดูพันกว่าคนมารับวันงดสูบบุหรี่โลกเลยค่ะ หนาแน่นแบบมองลงไปเห็นเป็นหมอกควันมองคนดูแทบไม่ชัดสงสารทั้งตัวเองสงสารคนดูที่จ่ายเงินมาดูวงที่ตัวเองชอบ พร้อมกับรับสารพิษไปเต็มปอด ด้วยความเคารพถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการร้านอาหารผับบาร์ที่เคยไปเล่นดนตรีมาทุกที่น่ารักมาก ดูแลเรื่องนี้ให้อย่างดีรัดกุมแพทย์ไปทำงานได้เต็มที่ร้องเพลงได้เต็มที่คนดูก็สนุกได้เต็มที่ขอบคุณมากๆนะคะ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือถ้ากฎหมายทำอะไร คุณไม่ได้ในบ้านเมืองนี้ ก็ได้โปรดใช้หัวใจทำธุรกิจด้วยนะคะคนเกินครึ่งแน่นอน ที่ไปดูคอนเสิร์ตเพื่อฟังดนตรีมามีความสุขกับคนที่เขารักเอาเงินมาจ่ายให้คุณ แต่คุณรมควันบุหรี่สารพิษใส่ลูกค้าทุกคน คืนนี้แพทย์ร้องเพลงไป ขอโทษทุกคนไป เพราะผ่านไปสามเพลงแพทย์เสียงแหบ ทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่ควัน บางช่วงน้ำตาแทบจะไหล ถ้าเป็นบางคนเขาคงยกเลิกงานเดินลงเวทีไปแล้ว แต่แพทย์ทำไม่ได้ คนมารอเจอเราเป็นพันคน แพทย์ทำไม่ลงหรอกค่ะ แพทย์มั่นใจว่าจรรยาบรรณและความรักในอาชีพของแพทย์และวง Klear ทุกคนมีอยู่สูงมาก แล้วจรรยาบรรณในการทำธุรกิจคุณมีแค่ไหน ความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นอย่างน้อยที่ต้องมีนะคะ ด้วยรักและความเป็นห่วงสุขภาพปอดของพนักงานทุกคนของคุณด้วย Klear ศิลปินกลุ่มจากสังกัดจีนี่เรคคอร์ดในเครือ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ปัจจุบันทางวง Klear มีผลงานออกมาแล้ว ห้า อัลบั้ม กับเพลงประกอบละครที่ได้รับความนิยมอีกหลายเพลง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Klear ห่างหาย และได้รับรางวัล วงดนตรียอดเยี่ยม จาก Nine Entertain Award ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า